สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ javathailand.com นะครับวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเขียนนะครับ สุดท้ายแล้วแหละของฟอร์มนี้ก็คือการ delete นะครับ การ delete นี่ง่ายมากมันเขียนแป๊บเดียวก็จบไปที่หน้า เดี๋ยวผมดูก่อนไอ้หน้านี้เราใส่แล้วนะครับ delete visit type เพราะนั้นไปที่ script.js ครับตัวนี้เขียนแป๊บเดียวนะครับ นาทีเดียวก็เสร็จละ เขียนกันเลยนะครับ delete visit type รับ id เข้ามา ส่งค่าเลย return false ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ลืม url index.php และ site slash delete visit type ส่ง id ไป ถ้า success เรียบร้อยนะครับ อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวเติมนิดนึงนะครับ เติมนิดนึง เติม config visit type เข้าไป เพื่อเคลียร์ค่าในฟอร์มนะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลมาใหม่ด้วย ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ 2 จุด หลักการก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับส่วนนี้ ทีนี้ส่วนที่ต้องเขียนต่อก็คือ site controller ครับอยู่ตรงนี้เลย เติมเข้าไป เช็คนิดนึงนะครับ ถ้า not empty กันไว้งั้นแหละ delete by pk ครับผมไม่แน่ใจใช่ไหม delete by pk โอเค ใช่แค่นี้แหละนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมลองไปทดสอบดูนะครับคำสั่งพวกนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ หลายคนที่เขียน Yii Framework มาเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับคำสั่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่มาประยุกต์เขียนเป็น AJAX แล้วก็ทำเวิร์กช็อปเฉยๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผม refresh ก่อน เพราะว่ามีการแก้ไฟล์ JS ที่ประเภทการติดต่อผมจะเพิ่มเข้ามาอันหนึ่งผมลบเลยหายละ เพื่อความชัวร์นะครับ เผื่อไปเผลอกด เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ตัว confirm ไว้ซะหน่อย นะครับกันพลาดเผื่อมือไปโดนมันจะลบออกนะครับ เกิดว่าข้อมูลสำคัญนี่แย่เลย นะครับแล้วก็กัน alert ไว้ซะหน่อยเพื่อให้ยืนยันนะครับ refresh อีกทีหนึ่ง ปึ้งขึ้นหน้ายืนยันนะครับโอเคลบ โค้ดก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะมาทำฟอร์มใหม่กัน